สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับ watcharaโซล่าเซลล์อุบลราชธานีนะครับ คืนนี้ไฟดับนะครับ ผมต้องมาใช้ชุดนอนนาชุดนี้เลยนะครับ เป็นชุดภาคสนามที่ผม ประกอบไว้ในการที่ไปติดตั้งระบบงานให้ลูกค้าในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้ได้กับสว่านหินเจียพัดลม ไฟแสงสว่างเปิดทีวีหม้อหุงข้าว ชาร์จโทรศัพท์มือถือ เครื่องซักผ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะครับ ชุดนอนนานะครับเป็นชุดเคลื่อนที่นะครับเหมาะสำหรับไปนอนนานอนไร่นอนสวน หรือเหมาะสำหรับที่โคกหนองนาโมเดลนะครับ ชุดนี้นะครับผมก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้จากชุดนี้ได้โดยตรงนะครับไม่ต้องต่อไฟบ้านใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็เปิดพัดลมนะครับโอ้ร้อนมากเลยนะครับถ้าไม่มีชุดนี้ผมก็ คงจะอยู่ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าชุดนี้นะครับ สามารถช่วยบรรเทาได้หลายๆอย่างนะครับเปิดไฟแสงสว่างชุดนี้หลอดไฟก็เป็นหลอดไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อออกมาเลยครับตั้งเวลานะครับแสงหมด ไฟก็ทำงานเองนะครับ ระบบนี้ก็จะแปลงไฟ จากแบตเตอรี่นะครับมาเป็นไฟบ้านนะครับมีระบบป้องกันฟ้าผ่ามีระบบป้องกันกระแสเกินนะครับครบวงจรเลยนะครับชุดนี้ก็จะประกอบไว้ให้ลูกค้านะครับครบวงจรพร้อมใช้งานนะครับตั้งเวลาเปิดปิดได้หมดเลยทีเดียวนะครับก็จะมีปลั๊กเสียบ ไฟให้ลูกค้าด้วยนะครับก็สามารถพ่วงออกมาใช้งานได้เลยนะครับเปิดพัดลมเปิดทีวี หุงข้าวสว่านหินเจีย นะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือไฟฟ้าแสงสว่างนะครับได้หมดเลยนะครับตอบโจทย์ได้มากที่สุดนะครับชุดนี้นะครับผมประกอบไว้มีอยู่3ระบบเลยทีเดียวนะครับ สามารถใช้ไฟฟ้าได้โดยตรงจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับหรือนะครับในกรณีที่ กลางคืนอย่างนี้นะครับก็สลับมาใช้แบตเตอรี่นะครับทางแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ หรือวันไหนนะครับไม่มีแสงแดดนะครับก็สามารถนำ ไปชาร์จ กับไฟบ้านได้นะครับเก็บพลังงานไว้ใช้ในตอนที่ฝนตกฟ้าร้องนี่ลำบากมากเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ